สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน 2553 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ผู้อำนวยการหน่วยทันตกรรมพระราชทาน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรากฟันเทียม วันนี้เวลา 18:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกณห้องประชุมชั้น 14 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ศาสตราจารย์พิเศษทันตแพทย์หญิง ท่านผู้หญิงเพชราเตชะกัมพุทธผู้อำนวยการหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และประธานกรรมการมูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะทันตแพทย์ผู้วิจัยและพัฒนารากฟันเทียม จากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กับคณะวิศวกรผู้ออกแบบและผลิตรากฟันเทียม จากบริษัท PW Plus จำกัด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรากฟันเทียมจำนวน 999 ชุด เพื่อทรงใช้หรือพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย รากฟันเทียมคืออุปกรณ์ทางทันตกรรมที่นำมาใช้ทดแทนฟันธรรมชาติของมนุษย์ทำมาจากโลหะผสมไทเทเนียม มีคุณสมบัติไม่เป็นพิษต่อร่างกาย สามารถเกาะยึดติดกับกระดูกของมนุษย์ได้ดี รากฟันเทียมไทยเกิดขึ้นจากพระราชกระแสรับสั่งให้ทันตแพทย์ทำการวิจัยคิดค้น และผลิตอุปกรณ์ทางทันตกรรมขึ้นใช้เองในประเทศ เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยสืบเนื่องจากเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับการรักษาพระทนด้วยวิธีทันตกรรมรากฟันเทียม จากทันตแพทย์ที่ถวายการรักษา และปรากฏผลว่าพระทนนั้นกลับมาบดเคี้ยวอาหารได้ดังเดิม เป็นที่พอพระราชหฤทัยจึงมีพระราชประสงค์ให้ประสบนิกรผู้ยากจนผู้ด้อยโอกาสได้รับการรักษาเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามรากฟันเทียมที่ใช้นั้นจำเป็นต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศ มีราคาสูงถึงชุดละ 20,000 ถึง 30,000 บาท จึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้ทันตแพทย์ที่ถวายการรักษาทำการศึกษาวิจัยและพัฒนาให้สามารถผลิตขึ้นเองใช้เองในประเทศเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย ทันตแพทย์ผู้วิจัยจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิศวกรจากมูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์หน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงร่วมการออกแบบและพัฒนาเทคโนโลยี จนสามารถผลิตรากฟันเทียมขึ้นในประเทศ และได้รับการรับรองคุณภาพตามมาตรฐานนานาชาติ ISO 13485 อีกทั้งได้รับการรับรองความปลอดภัย ตามข้อกำหนดของกฎหมายเครื่องมือแพทย์ของกลุ่มประเทศสมาคมเศรษฐกิจร่วมยุโรป MDD 93/42 EEC โดยเป็นวัสดุฝังในร่างกายที่ได้รับการรับรองเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเรื่องความปลอดภัยจากสหภาพยุโรป ด้วยความสำเร็จจากผลงานวิจัยดังกล่าวจึงสามารถลดค่าใช้จ่ายในการรักษารากฟันเหลือเพียงประมาณชุดละ 3,000 บาทซึ่งส่งผลให้ผู้มีรายได้น้อยและด้อยโอกาสสามารถรับการรักษาได้อย่างทั่วถึง นอกจากนี้ผลของการค้นพบเทคโนโลยีการผลิตรากฟันเทียมดังกล่าวยังสามารถนำไปผลิตรากเทียมสำหรับยึดอวัยวะเทียมในส่วนอื่นของร่างกายผู้พิการหูเทียมตาเทียมจมูกเทียมตลอดจนเหล็กดามกระดูกที่หักหรือกระโหลกแตกทั้งมนุษย์และสัตว์ได้ทั้งหมดจึงเป็นการเปิดมิติใหม่แห่งการผลิตเครื่องมือทางการแพทย์ในประเทศไทยซึ่งนับเป็นพระอัจฉริยภาพทางด้านการแพทย์และด้านทันตแพทย์อีกสาขาหนึ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงพระเมตตาต่อพระ